ดูดวงชาวราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนดวงแปลกคนผีให้เงิน เพราะอะไร เพราะดวงเจ็บมามากนะครับผมนั่นเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน แทบจะทนไม่ไหว นอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายนะครับ อย่างนี้ผีไม่เห็นใจหรอ หรือคนไม่เห็นใจหรอ ปัญหาต่างๆจะนำพาซึ่งโชคลาภ เพราะว่าสิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นจากความเห็นใจ เมตตามหานิยมบังเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนบังเกิดขึ้นในดวงชะตาโดนปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นมามากครับแทบจะทนไม่ไหวกระวนกระวายครับอยากจะร้องไห้ อยากจะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าครับผมโชคชะตาของท่านเป็นอย่างไรตกตำแหน่ง เอ็ม เพส ครับหัวใจพองโต นี่หัวใจพองโตครับทุ่งข้าวเหลืองอลามนะครับมีข้าวกินข้าวใช้ ห่านคู่เกิดความแช่มชื่นท้องฟ้าสีขาวมีความสุขไปเที่ยวทะเลนะครับต้นไม้อิงหลังไปภูเขาหาต้นไม้นะครับ นะครับน้ำตกนะครับไปรับพลังบวกนะครับผมดวงชะตาของท่านขอทำนายว่าจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายพลิกจากร้ายกลายเป็นดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี นะผมช่วงชะตาตกตำแหน่งการชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายมันก็ต้องมีบ้างเพราะว่าปัญหาที่ท่านเจอมันจะตรงเป๊ะมันแก้ไขไม่ได้เพราะว่าคนมันเป็นนิสัยแบบนี้ท่านต้องเข้าใจนิสัยมันขุดไม่ขึ้นมันขุดไม่ได้แล้วมันปรับไม่ได้แล้ว ครับเพราะฉะนั้นท่านควรจะต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันด้วยตัวท่านเองเปลี่ยนตัวเองง่ายกว่าเปลี่ยนตัวเขา ครับผมท่านจงมีความสุขนะครับดวงชะตาของท่านจะมีความสุขได้ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันครับดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินได้มองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเงินทองไหลมาเทมาตกตำแหน่ง Emerald นะครับผมความเร่าร้อนร้อนแรงจะเกิดขึ้นในโชคชะตาเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินประดิษฐ์ประดอยในตำแหน่งและท่านจะเป็นเศรษฐีเงินล้าน อำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษากล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดครับถือดาบประหัตประหารปราบศัตรูโมมาร เพราะฉะนั้นโชคชะตายังมีบริวารบริวารก็ยังให้ถ้วยรางวัลแก่ท่านก็แปลว่าไม่ต้องเหนื่อยมาก ทุกอย่างไม่จำเป็นต้องทำเองหมดทุกอย่างบริวารจะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาฟ้าผ่าลงมา The Tower เปี้ยง นะครับเปี้ยงแน่นะครับผมก็เรียกว่าทะเลาะวิวาทดวงชะตาแบบนี้ทะเลาะชัวร์ ครับผมไม่มีหรอกไม่มีคนเราเกิดมาเพียบพร้อมทุกสิ่งอย่างไม่ทะเลาะมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นท่านจงมองเป็นเรื่องปกติเปี้ยงแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงพลิกจากดวงชะตาครับดวงชะตาบางช่วงมันเส้นวิ่งมามันจบแล้วมันจะต้องมีปัญหาแล้วช่วงนั้นน่ะ ครับผมเพราะฉะนั้นมันแตกแยกเป็นเรื่องปกติแต่ยังไงแล้วแต่การแตกแยกในครั้งนี้จะทำซึ่งความประสบความสำเร็จพระราชาถือถ้วยนั่งบัลลังก์ ครับผมท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด การเปลี่ยนแปลงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดระยะเวลาอันการใกล้เร็วๆนี้จะรวยเป็นเศรษฐี นะผมปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองนำพาซึ่งโชคลาภเขาเรียกว่ามีของดีคอยส่องนำทางอยู่มันไปไม่ไม่ผิดทางหรอก นะผมคนมันเกิดมามีบุญกุศลวาสนาดวงชะตาของท่านไปไม่ผิดทางท่านจะได้จัดแจงตามตามวงล้อแห่งวัฏจักรตามตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชคนะครับดูวงล้อครับ ครับดอกบัวอยู่ตรงกลางสิบหกดอก ครับอันนี้กี่ดอกสาม สามแปดดอกครับวงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีหมอซันดูดูตาม ยันของหลวงพ่อจงดอกบัวสิบหกดอก นะผมนะครับเจริญโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาพยันหลวงพ่อจงสิบหกดอกอันนี้แปดดอกนะไม่เป็นไรนะวงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ นะครับผมจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินอัศวินถือม้าขี่ขี่ม้าขาวถือดาบปาดประหารศัตรูหมู่มารก็แปลว่าอะไรมาตอนตอนที่เขาย่ำแย่โอ้โหเมื่อไหร่จะมาสักทีมาตอนสุดท้ายทุกครั้ง เงินจะหมดกระเป๋าแล้วเนี่ยนะผมอะไรจะหมดแล้วเนี่ยหมดกระเป๋าแล้วเพิ่งมา ไม่ไม่ได้ดวงแมวเก้าชีวิตอย่างนั้นไม่เอาให้รวยตอนนี้เลยไม่เอารอตอนสิ้นนะครับกำลังจะไม่ไหวแล้วดวงชะตาเป็นแบบนี้ทุกครั้งเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องส่งเสริมหนุนนำเขาเรียกว่าให้ทานกับผู้คนเยอะแยะมากมายยิ่งให้ท่านจะได้บุญกุศลอันยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นตกตำแหน่งเป็นผู้ให้จะสูงกว่าผู้รับเพราะฉะนั้นท่านยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองตกตำแหน่งเจ้ากรรมนายเวรเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารอลุมถึงลุมไม่ได้หรอกเพราะว่าข้าพเจ้าเป็นผู้มีบุญผู้ให้ทานนะผมหนีจากเรื่องราวร้ายๆดวงชะตาจะเปิดชะตาชีวิตเตรียมตัวเฮลั่นบ้านเงินหล่นลงจากฟ้าแฟนกับท่านถือกระสอบคนละข้างเงินลงมาใส่ถุงแล้วก็ใส่หลังรถกระบะให้เต็มแล้วก็ขับกลับเข้าบ้านเป็นเศรษฐีเงินล้านนะปลูกข้าวก็เจริญรุ่งเรืองจับเงินอะไรเป็นเงินเป็นทองหมดประดิษฐ์ประดอยก็เป็นเงินเป็นทองอัศวินถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาก็แปลว่าโชคชะตาของท่านจะมีเงินมีกินมีใช้มีคนนำมาให้ตลอดชีวิต ดวงแบบนี้หาได้ยาก นะครับผมโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งปีศาจหมู่มารนะครับผมปีศาจอย่าไปสนใจมันทำเป็นไม่สนใจเพราะว่ามันคืออะไรมันคืออากาศธาตุไม่มีตัวตนอย่าไปสนใจถ้าท่านยึดว่ามันมีตัวตนมันก็จะมีเพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปยึดเพราะว่าตามตำราเขาระบุไว้หมดแล้วนะครับผมอย่าทักอย่าพูดอย่าเห็นตั้งแต่โบราณโบราณแล้วอย่าคิดว่ามันมีตัวตนก็ไม่มีเพราะฉะนั้นสายโชคชะตาของท่านควรจะต้องเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งตกตำแหน่งหายพิเทศนะผู้มีบุญกุศลวาสนาจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินเมื่อบุญกุศลวาสนามาถึง นะผมจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจิตใจที่อ่อนโยนซิมจ้อนิ่ง นะผมนะครับซิมหัวความคิดนะความรู้สึกจิตใจ จ้อนึ่งเป็นไข่นะครับผมซิมจ้อนึ่งนะครับจิตใจเหมือนไข่อ่อนแอเหลือเกินเพราะฉะนั้นท่านอย่าอ่อนแอท่านจงลื่นเริงสังสรรค์ไปกับเรื่องราวต่างๆคนคอยประจบประแจงเลียแข้งเลียขาเอาอกเอาใจเพราะฉะนั้นจัดแจงจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาแสงสองแสงสุริยันจันทราส่งมาที่ตัวท่านเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชค โอกาสทองเข้ามาจัดหนักจัดเต็มดวงแบบนี้ไม่ดีให้มันรู้ไป แต่ยังไงก็แล้วแต่ท่านก็ต้องยืนด้วยตัวเองการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ปรับปรุงแก้ไขแต่ไม่มีใครช่วยเหลือท่านจะไปกู้หนี้ยืมสินใครอย่าฝันอย่ารอเสียเวลาเปล่านะครับอย่าไปรอนะครับยืนยืนหลักตามของท่านแล้วไปกู้แบงก์จบ นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับจิตใจที่อ่อนโยนของท่านจะได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันจนประสบความสำเร็จ เงินทองไหลมาเทมารับทรัพย์รวยโชคยังมีอะไรตกตกตำแหน่งบริวารอิจฉา อิจฉานะครับอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาคนแบบนี้คบไม่ได้อย่าไปคบมันครับผมเพราะว่าอะไรท่านต้องรับพลังบวกเข้าไว้ดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดใครบางคนนำพาซึ่งถ้วยทองนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาตกตำแหน่ง The Moon นะไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราของตัวท่านแล้วท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองแล้วผมถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้แล้วผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ